ก่อนอื่นเราก็ ดื่มน้ำอ่า ดื่มน้ำมะตูมก่อนนะครับ
รถบ่มีน้ำมัน
ครับลีลาการติดสติกเกอร์ของช่างไก่กาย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  อ่าครับอ่าเริ่มสะบัดข้อแล้วอ่าสิจมมุ่นนะครับเด้อ อ่าสติกเกอร์นี่มันเป็นสติกเกอร์ไผ่ ติดไปสะก่อน ติดไปติดมากก็ลืมเลยว่าสติกเกอร์ไผ่ <laughs>
เงินกระจายแล้ว
เงินกระจายแล้ว
เอ้ามันก็เสียไปวะนี่ นี่เนี่ยอะไร
เนี่ย
รถไฟ
นี่ครับสติ๊กเกอร์นะฮะข้างหน้าครับ เบอร์ชันใหม่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ชันใหม่เนาะครับเนาะ
เนี่ยไม่ใช่บอก
นี่ครับ นี่เขาใส่บ่ครับนี่ครับอาจารย์ไก่ บอกนะว่าคนบ่ใส่เสียเมื่อ <laughs> อาจารย์ตักคนสะ
ดีเลยวะ
เอาแกะ นี่เบิ่งการแบ่งเครื่องเรา มีเทคนิคด้วยครับแบ่งเครื่อง <laughs> หลายคนที่สติกเกอร์เป็นครับเบิ่งนะครับคลิปนี้คือ ในการสอนสติกเกอร์ครับอ่า
ผมกับบ่เป็นให้กัน
ครับ
เนี่ย
ผมกับมั่วๆเอา
เดี๋ยวละ
พี่ติดสติกเกอร์น้องบอกว่าเชยอีตาย ไปเพ่นสีได้ไหม ราคามันไม่กี่พันโอ้ย
โอ้กลางเลย
กลางหัวดีบ่ครับ อเมริกา
โอ้ยเตะอีหลีเนี่ย
โอ้แน่นอนนี่เนาะ
ขันเขตอีหลี
จะก็ร้อยขีดไว้จะโดนเป็นบ่อย
คนเห็ดเป็นนี่จะได้ก็คือไอ้เนาะลีลา ลีลาจัดแน่นอนครับ นี่ครับการที่เกิดตั้งหนาวบนเส้นสาวครับ เป็นคลิปนี้หาเบิ่งยากเลยครับเด้อ นี่ครับแล้วมีเสื้อเสือบอกความนะครับนี่เสื้อเสือสองสองเครื่องเครื่องสามเครื่องหมดเลย เที่ยงอยู่บ่ได้รับบ่ล่ะเออเสื้อเสือบอก ได้รับเนาะอาจารย์ตอบว่าได้รับก็คือเพิ่นสิใส่เราได้
ใส่เลยใส่เลยครับใส่เลย จวดครับจวด
โอ้ยดีมันถามนี่แหละวะ แต่ว่าเอาเป็นแบบนี้
เอาไก่ขวดสามนะ
บ่ได้มีลูกศร
ไก่ขวดสาม
เป็นม้วนนี้เนาะบ่ได้เป็นตัวลูกศร
ต้องทำทำทำไอ้ไอ้ไอ้เอาตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่นบ่ครับ
โอ้เราบริการดีเลย
แม่นแม่นเอาเอาอันนี้เดี๋ยวบัดนี้แม่นยับยับอันนี้ขึ้นไป ยับเบอร์โทรเราขึ้นไปใส่ นะจัดให้เหมาะสมก็สวยงาม
ใช่ใช่เอาเบอร์โทรลงหน่อยลงกว่านี้
แล้วต้องทายคนดังเลยเพราะตอนนี้อาจารย์อาจารย์ไก่ก็ดังดัง
ดังแน่เลยครับ
เครื่อง กึ่งเครื่องละสองล้านสามล้านยังซื้อมาเด่นๆพวกหัว ที่ผมเป็นก็ซื้อมา
เดี๋ยวก็เป็น
โอ้นี่ครับถือกล่องแบบสมุดดีๆปราบเลย อีกเจ้าหน้าที่ครับจะจะติดเกิดครับ
โอ้ยนาทีเดียวติดแต่ตอนสิติดนี่โดน
ผมกำลังลงคาถาครับ โอมจะเสกคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักไหม โอ้เสียงวะ กินน้ำหมกตุ้มก่อนกับลีลากันอ่านั่น โอ้กล่องสมุดอีก ลีลาการติดสติกเกอร์แล้วครับ แน่ โอ้ต้องเอาสรุปออกก่อนหมดเทคนิค เกลือออกอาจารย์ไก่
มัน มันจังบ่ยับครับ หยันยับหยันมือบ่ถึง
ผมก็ติดบนเตียงเลยว่าจะเอารถตู้ไม่ติดอยู่
คน
ขนาด ว่ามันเมื่อสีบอะไรนี่เผาทาน
เพื่อที่ว่ากัน
สีเผาถ่าน โอ้ต้องมากกว่าเห็นบ่ครับ
ครับ
โอ้ ดูไว้นะน้องน้องหนูหนูที่ชมคลิปนี้นะครับติดสติกเกอร์สะท้อนแสงเพราะว่าถ้าติดไปแล้วมันเอาออกไปได้ตรงสีมันยืดนะครับเราต้องแม่นยำนะครับแน่
ดึงไหลอยู่เนี่ย
ดึงไหนอยู่ครับแต่ว่าต้องซื้อดิ
แต่ว่าแต่ว่าสิ
<laughs> ต้องซื้อยืดเนาะ ตำราอาจารย์ไก่เราไว้ทายไปดูได้นี่ ผมหลักทาย
แม่นครับ
<laughs> หลักทาย พระติดเพื่อประโยชน์ยังไงอาจารย์ไก่
ใช่ครับ
พระติดอันกระดาษกาวใช้เพื่อประโยชน์ยัง
เพื่อ เพื่อทำติดได้
โอ้ อาจารย์ไก่ติดน้ำหรือสิติดแห่งเลยนี่
ติดแห้งครับ
โอ้ ต้องฝีมือดีเลยจึงติดแห่งในนี่
มาก่อน
โอ้ เขาคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาเกิดมาเพื่อฆ่าสรพงษ์ เพื่อข่มสมบัติ เขาเกิดมาเพื่อเป็นกะลีบ้านกะลีเมือง เออวงนี้ล่าในการติดครับพี่น้องครับผม อ่าดึงออกเออ
มันรุดเด้ เอา ยับเสียงครับ
โอ้กันนุ่งมากับมีระดับไประดับคือเก่าเนาะโอ้ต้องซื้อกับจะบดินเนาะครับเนาะ
นี่ครับ
คณะว่าติดเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเนาะโอ้ อย่างนี้นี่เอง เอาคือกลับหัวเหรออาจารย์มันนี่
อ่ะ ผิดบ่จ๊ะ
ครับนี่คือการติดสติ๊กเกอร์แบบบ่ต้องใส่น้ำครับแต่ต้องใส่ฝีมือครับตัวนี้ พันพลาดคือ
เจ๋ง
ครับเจ๋งครับสติ๊กเกอร์ต้องไปทำมาใหม่ โอ้ ตัวนี้บ่ให้อาจารย์จอกมาบุญวายมาบ่
บายเลยครับ
ว่าได้จะเป็นสติ๊กเกอร์อะ โอ้
นี่คือลีลา
อืม
ดีกับสองฟังครับ
อืม
ป้องกันมันยับ
โอ้
มีลายเลยครับเนี่ย
อ่า
แก้วแก้วแก้ว
ปกติเราติดค่าเดียวนะแต่ว่าในไทยอยู่เราก็ทำทาโดเนี่ยมันยากนะครับแต่ของง่ายๆมันยากมันเพื่อสร้างราคานี่นะครับคนคนมีความคิดนี่นะนี่
แน่นอนเนี่ย
ถือเป็นแบบอย่างนะบ่ ธรรมดาเราบ่ติดเลยมีคนมามีเจ้าของมาคนมานั่งอยู่อย่างนี้ <laughs> ส่วนคุยไม่ได้เอาใหม่เนาะ
แม่
โอ้ ติดแบบนี้ดีครับบ่ต้องบ่ต้องขามันแห้งเนาะครับเนาะไปเรื่อยเนาะ
แม่ครับ
ครับ
สิ่งว่า
มันติดน้ำเนี่ยก็ต้องขามันแห้งก่อน
ไก่ตั้งหากผู้ปฏิแนวนี่
ฮะ
ผู้ปฏิแนวนี่ตั้งหาก
อู้ตัวใหญ่ที่ละเนี่ย เฮ้ยไปกับปาบเลย
รถหกล้อหนึ่งหมดแล้วกระดาษ
ครับ
เด็กเด็กหน้าพี่รุ่น
กาว
นี่คือกระดาษกาวเขาก็สามารถไปใส่ต่ออีกได้เรื่อยครับ โอ้
เรียบร้อยแล้วครับท่าน
สวยงามเลยทีเดียวเนี่ย เป็นบอกว่างามปรับขึ้นมาโดยได้กับติดติ๊กเกอร์ใส่สาวใส่
ดังขึ้นมารวดแล้ว
ว่า อาจารย์ไก่ก็จมมุ่นให้พร้อม
โอ้
โอ้ลอกออกแล้วเลยเนาะคันไม่ติดน้ำนี่ลอกออกเนี่ยบ่ได้เนาะ
โอ้ยไปน้ำกันเลยนะ
<laughs> บางทีการติดน้ำนี่เขาลอกยังไงอาจารย์ไก่วะนี่
ก็เพราะใส่ใส่กระดาษกาวแล้ว
โมบ่ต้องใส่กระดาษกาวบ่
เนี่ย
คันติดน้ำไม่ใช่กระดาษกาวนี่
ก็เรียบร้อย
ลอกมากันหน่อยเนาะ
ก็เรียบร้อยครับ
โอ้
บอกบ่ไปบ่มา
โอ้นี่ครับต้องว่าทับไปเนี่ยนี่กลับไปใส่อะไรอีกเลย เออเดี๋ยวครับคนรวยเขาเฮ็ดแนวนี่ครับ เขาเป็นลูกน้องน้ำห่านเขาก็ฉีกกินทีทีทีไม่หมดแล้วต้องทองกับแก
หมวดจิ้มเลยแล้ว
ฉีกกินเลย โอ้
ก็นอนเขาบ่ได้ซื้อ เขาซื้อเก๊ก็บ่พอเนี่ย มันจะมีมันเหนียว
คนรวยไปไหนวะ
ด้วยหนีด้วยสิน
ตัวนี้เขาหลอกมาครับนี่คือ สามารถออกงานได้เลยครับคันเป็น คันเป็นติดน้ำนี่ก็ต้องถามแห่งก็เนาะ
แม่
โอ้ตัวนี้สามารถไปใช้มาใช้ ก็ได้สบายเลยบัดนี้
นี่สิเหนียวแน่ครับ
โอ้ตัวนี้มันติดดนเนาะ
เพราะว่าติดของเฮียไปโดน
ครับผมสั่งว่าจะดนครับเพิ่นเพิ่นก็มาขายให้พื้นเซ้ยสิครับ
กำไรสองต่อ
คนหัวดีเองว่ะ
เอาที่ผู้ลงทุนให้เนาะ
โอ้ดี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 ครับ
วันนี้ก็จะซื้อมาใส่นี้
สื่อยักษ์สื่อไหนโดนๆไปก็ลืมไปเลยวะ
เออเดี๋ยวมี
กูไปเจ้าของก็ลืมเหมือนกันในยังยังตัวกูจักแต่ว่าสินับรถเอาผมสั่งคนไป
นั่งร้าย
ไว้นะครับไม่มาติดนะครับ
นั่งร้ายอยู่เนี่ย
ครับ อะบุญสายันสาวบ่ครับ บางทีเขา ฟิล์มมันนี่เขาหลอกออกมันจะเป็นสติกเกอร์จะบ่รู้ดอกน้ำบ่
รุด
ฟิล์มนี่มันดำหมดเลยนี่บ่ผ่านนี่
หัวเขียว
โอเคเอา ล้านละพันบ่ ล้านละบาทอาจารย์เกี่ย
พันหนึ่ง
ล้านละพัน
คนส่ง
มือหนึ่งมีสิบล้านเท่าไหร่
มือหนึ่ง
มือหนึ่ง
คือสิเป็นเหมือนบ่พิทักษ์
นี่ครับคือเรียบร้อยครับสติกเกอร์ซ่อนแสงครับ วิธีติดสติกเกอร์ซ่อนแสงด้วย โดยอาจารย์ไก่ครับไก่กับต๊อกครับรวมกันเป็นไก่ต๊อก
โอ้ ม่วนคือหันอีก
เจอคลิปใหม่ครับเดี๋ยวเฉมาสอนติดสติกเกอร์อีกครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ถ้าชอบก็ให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับผม แล้วจะทำคลิปใหม่ๆดีๆให้ดูกว่าคลิปนี้ครับผม <laughs>
เป็นหมวดลูกเรา
โอ้ เป็นมวนเก่าโอ้ก็ดีเลย แต่พวกเราก็ทินมาเลยเนาะ
แต่ดี
ครับเจอกันคลิปใหม่ครับ
ครับ
อาจารย์ไก่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม